ก็ วันนี้จะมาปล่อย Mockup ฟรีนะครับ เป็น Mockup พร้อม chart size แล้วก็ราคานะครับ เริ่มเลยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Mockup เปิดพรีนะครับ ส่วนของลายหน้านะครับ โยนงานของลูกค้าลงตรงนี้ได้เลยครับ ลบ layer เก่าไปนะครับ นั้นกดกากบาทตรงนี้ แล้วก็กด save ครับ จะเห็นว่า background ข้างหลังมันจะเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ ทางร้านดีไซน์ให้ใช้รูปด้านหน้าเป็น background ข้างหลังนะครับ ส่วนลายหลังครับ โยนไฟล์ลายหลังของลูกค้าลงไปได้เลยครับ เสร็จแล้วครับ ราคาก็ แล้วแต่ลูกค้าจะตั้ง ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนเป็นโลโก้แบรนด์ของลูกค้าเองได้เลย ส่วน chart size ก็เปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ ลูกค้าก็ ใช้เทคเลยนะครับ ตัว T หรือกดตัว T ก็ได้ครับ แล้วก็ Ctrl A สามารถเปลี่ยนเป็นฟอนต์ที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับ อย่าลืม หลบฟอนต์นะครับ บางฟอนต์มันอาจจะเกิน ตัว Artwork ครับ แล้วก็ Copy ฟอนต์ตรงนี้นะครับ ชื่อฟอนต์ Ctrl C หรือ Command C วิธีออกจากตรงนี้นะครับ ให้กดติ๊กถูกนะครับ เปลี่ยนฟอนต์ Ctrl V ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ Enter จากนั้นกดติ๊กถูกครับ Ctrl V Enter ติ๊กถูก Ctrl V Enter ติ๊กถูก ติ๊กตรงนี้ Ctrl V Enter ติ๊กถูก ถ้าสมมติว่ามันเกินไปแบบนี้ครับ ลูกค้าสามารถขยับ Artwork ให้มันมากขึ้นได้นะครับ โดยการเลือกตรงนี้ครับ Canvas Size แล้วก็เพิ่มเป็นสัก 48 แล้วกันครับ โอเค ทีนี้กด Save ไปนะครับ ปิด Save เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะได้ Mockup เท่ๆนะครับ เดี๋ยวผมขอลองดูซิ อ๋อ ฟอนต์มันไม่มีตัวเลขนะครับ ตอนนี้ แต่ฟอนต์มันสวย แบบนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะ โอเคครับ นี่นะครับ ก็จะได้ฟอนต์เท่ๆที่เหมาะกับงานแต่ละงาน ตรงขอบของเสื้อยืด สามารถ adjust ได้เองเลยนะครับ ถ้าเลสไหนที่มีลูกกุญแจสีขาวนะครับ ให้ลูกค้ากดตรงนี้นะครับ พอดีแอดมินล็อกไว้ ไม่ให้มันเคลื่อนที่ไปไหนนะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับได้เลย จะดูดสีมาจากตัวงานก็ได้นะครับ ถ้ากลัวดูดสีไม่เหมือนกันให้ลบออก แล้วก็กด Option นะครับ ไม่แน่ใจว่าใน Windows จะเป็น Alternate หรือเปล่านะครับ ดึงให้มันมาอย่างนี้ ก็ประมาณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อย ตัวเส้นนี้นะครับ ถ้าเราจะปิดเราใช้คำสั่ง นี่นะครับ Command วอแหวน โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ มันก็จะได้ Mockup สวยๆแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ป้ายคอครับผม ป้ายคอนี้ให้ลูกค้าคลิกๆตรงนี้นะครับ เราก็สามารถออกแบบตรงนี้ได้เลย ผมจะลองออกแบบป้ายคอให้ดูนะครับส่วนของ layer พวกนี้ผมอยากให้มันมีเงา ผมก็กรุ๊ปมันรวมกันนะครับเรียบร้อยครับ ขออธิบายเส้นตารางตรงนี้นะครับ เส้นตารางตรงนี้ คือส่วนที่พับของป้ายคอนะครับผม ส่วนเส้นสีแดง คือเส้นเผื่อขอบเวลาปริ้นนะครับ การดีไซน์เราจะไม่ให้ตัวหนังสือออกมาจากกรอบตรงนี้นะครับ แบบนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ก็ปิดและเซฟได้เลย เปิดตาตรงป้ายคอนะครับ โฟลเดอร์นี้นะครับ เรียบร้อยครับ ป้ายคอของเรา ต่อไปผมจะลองโยนไฟล์ลายอื่นนะครับ ให้ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเสื้อลายหน้ากับ background มันจะเปลี่ยนนะครับ โยนเข้ามาเลย ลบ layer ที่ไม่ใช้ออก แล้วก็ปิดกากบาทตรงนี้ จากนั้นเลือก save นะครับ เสร็จแล้วครับ ง่ายๆ จะไปลายอื่น เรียบร้อยครับ หรือลูกค้าจะเลื่อนตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะตรงนี้ผมไม่ได้ล็อกไว้ ถ้าเกิดล็อกไว้มันจะขยับไปด้วยกันหมด แต่ไฟล์เราจะไม่เลื่อนตรงนี้นะครับ เราจะเลื่อนแค่ตัวลาย ลูกค้าสามารถ adjust ตรงนี้ได้เองเลยนะครับ จะกด Command T ก็ได้ครับ ปรับตามใจชอบเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ